สวัสดีครับ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เข้าป่าอีกเด้อ ก็บ่แม่นป่าเด้ออยู่ทำแคมไร่แคมนาเข้านี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เออ ไปหาอยู่หากินอีกเด้อ หลายๆมื้อละก็บ่ได้มาเข้าป่าหาอยู่หากินเด้อ เออ Nhớ trong này thì cái tin cho số lượng sốนะ นู่นเนาะหาตัวเอา นู่นนอนที่โหโดนะแต่หารงหาชั่วด้วย เดินทุเรียนทุเต้นะกูเจียหารงหาชั่วนะ เออต้นเตเลยกูจีโตตัว งาหารงเทนอนที่โหโดนะ ชอบขาใช้หมูใช้เตใช้ไป ปวดตัวได้จีนะ เออติดตามไปเด้อ ติดตามไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ถ้าพอได้มาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อ เออตีเนี่ยคลิปน้องนะป้าหมูโจกูเทนะวันนี้เชฟลิ้นอยู่ด้วยกูเทนะ ไปนะเดี๋ยวเดินไปนะ นกสนหอกพ่อแม่พี่น้อง นกบางลอกเด้อ โตโกโก โอ้ช่วงนี้เงินเฟ้อหลายเด้อ ช่วงนี้เงินเฟ้อหลาย ซื้อเครื่องของตลาดก็แพงแพง จำเป็นต้องมาซอกกินในป่าในดงเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เออเนี่ย จะมังกีเด้อเนี่ยเฟ้อนะเนี่ยจะมังกีเจ เออกูเลยต้นเฉดเจอหาลงหาจัวหมุนนอเทนะเนี่ยสิที่ไม่จ้านะ ด้วยความจำเป็นเลยนะ ราคาสินค้าตลาดขึ้นเอาขึ้นเอาเด้อ ซื้อเครื่องซื้อของตามตลาดนี้แพงละ เงินเฟ้อละ จำเป็นต้องได้ไปซอก ตามป่าตามดงนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยchỉ muốn đi chế cái lấy tuân thế từ hà rong hà chua nó nó sẽ nó Mùi vô tao ta la lo kỳ hăngของตลาดมากี่หังเนาะ ไปนะ รอหวยนี่ขึ้นไปเทิงบ่เด้อ เดี๋ยวตัวกูเดินเอาไปพูดไปนะ โอ้ยามนี้นี่ฮอตละยามนี้ ฮอตปีใหม่นี่ฮอตหลายเด้อ สิฮอดสงกรานต์นี่ ฮอตหลายนี่ ให้ใจนำมาสองเด้อรู้จีลีเนาะ เดี๋ยวคือหาซื้อจังสองบ่เนาะนะ น้ำห้วยซื้อกันยางฮอนปานนี้ละ ท่านขึ้นไปภูขึ้นไป บ่อนมีได้นี่โอ้หาบ่ว่าละ แห้งฮอนละ ป้าถูไม้หัก น้องด่านะ ลมพายุมาเด้อ มามื้อมื้อคืนนี่แหละ มือมื้อซืนนี่แหละ หนุ่มหออีจอ ลองนะด่าแล้วนะ น้องด่ากินนะ สิลงไปลุ่มอีกเด้อพ่อแม่พี่น้อง สิลงไปห้อยอีกเด้อ ไปห้อยอยู่ลุ่มอีกเด้อ ห้อยเมื่อกี้มาเด้อลงแล้วก็สินำห้อยลง ไปเด้อ เออยองรีตะข้ามหกคือหานะ เดี๋ยวตะข้าตะข้าคือหาไปพุ่นละ เก๋นะ โอ้ยามนี้ใบไม้ป่งหมดแล้วยามนี้ ใบไม้ป่งหมดแล้วยามนี้ เสือน้ำลงช่องลงตรงลาตาโอ้ โอ้ลงมาหอดห้อยน้ำเดี๋ยวเด้อ เลยละจอคือเด่นน่ะเนาะนะ ลงแต่เทิงบนมาเด้อ เลยผู้สูงนอนแล้วนะ จอก ปะเด้นอนนะจอคือเด้นอนนะฮอดห้อยน้ำนี่แล้ว สิอาบน้ำก่อนเด้อสิอาบน้ำในนี้ก่อนเด้อหอนหลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง อยู่ได้เด้จ้ะนะได้เด้ตาหมางตีเด้อปูนตานะ อาบน้ำแล้วแล้วจึงลงไปลุ่มพุ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ฮ้อนหลายเด้อฮ้อนหลายก็อาบน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเออสองนะเดี๋ยวได้เด้จ้ะนะเอออาบน้ำแล้วเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องอาบน้ำแล้วแล้วก็สินุ่งเสื้อนุ่งเครื่องแล้วก็สิลงไปลุ่มมันเด้อเออได้ได้ตานะได้ได้ตาเจเป้นะขันใหญ่จะยงตีเป็นฐานะเย็นๆเด้ออย่างนี้ฮ้อนหลายอาบน้ำตามห้วยนี่เย็นหลายเด้อน้ำจนขุ่นเลยอาบน้ำน้ำบ่อน้ำจนขุ่นเลยแล้วเด้เด้นรอตานี่นะเย็นหลายเด้อห้วยตามธรรมชาติตามภูตามผานี่ไปเด้อพ่อแม่พี่น้องอาบน้ำแล้วแล้วก็ลงไปลุ่มอีกเด้อไปบนดานะจะได้ตาจะไปอยู่ตัวคือหัตถการนะอาบน้ำแล้วแล้วก็นำห้อยลงไปลุ่มอีกเด้อพ่อแม่พี่น้องฮ้อนๆมาอาบน้ำอยู่ห้วยนี้เย็นหลายเด้อโซๆอย่าตัวเด้ติติ๊กเด้นะมาเสียเสียซะนะเมื่อกี้เห็นนกอาบน้ำอยู่นี่เด้อเห็นนกอาบอยู่นี่เด้อเมื่อกี้นะก็ตาปอนนกได้เด้เนาะจงเจอนะยาตานะนกมาอาบน้ำนี่แต่ว่าบินมืดแล้วเด้อนกอาบน้ำนะแถวนี้นะตาปอนนกได้เด้นะแต่เสียยานะยาตานะนกนะ นกอาบเด้อนี่เด้อมีนกอาบเด้อ น้องได้เด่นนะ ได้เด่นเนาะใจยาไปตานะ บินไปมือแล้วเด้ออาบน้ำนี้ก็ลายอยู่บินไปมือแล้ว บินไปพุ่นมาแล้วห้องอยู่พุ่นมาแล้ว ยามตอนนอตานะ น้องนะ มาฮอดน้องนี่เด้อ มาฮอดน้องนี่ก็ ได้ยินนกวักห้องอยู่พี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง แล้วสันตะลุปปะน้องนะเจน้อยตัวใครเดียวก็กลัวไปน้องตัวนะ กลัวไปนะ นกวัก นกวักบินไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง ต่อมาแต่ว่าบินไปแล้วเด้อ มันเห็นเฮามันบินไปแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ไอเดนะ ไอเดดีตัวชินยานะ ตัวปอกกูนะตัวปอกกูยังในยานะ อย่าไปพูดด่านะ อย่าไปพูดด่าโนนะ มันบินไปพูดแล้วพ่อแม่พี่น้อง นกวักมันบินไปพูดแล้ว มากินปลานี่เด้อ ไอเดเรานอกจากเจของน้องนะเจลูกปลาของ ลูกปลาหนองของคนแล้วนะ มันสิมากินอยู่นองนี่เด้อนองสีแห้งมันมากินปลานี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อยู่พี่ แล้วก็บินไปพี่ละ เห็นเฮาแล้วบินไปพี่ละ เออเนี่ยไปน้องนะ เนี่ยสูน้อยสีหนึ่งตัวปอกกูจะในยาปูชันแต่นอนนะ ปกว่ามันนอตัวนะ มันห้องอยู่พี่เด้อมันห้องอยู่พี่เด้อมาเด้อ ห้องพี่เด้อก็มันนอนตัวนะมันห้องพี่เด้อเออข้ามเมืองคนเดียวพ่อพี่น้องเด้อเจ้านาจังมาใหม่เด้อมื้อนี้ก็พอมานอยู่ได้สามตูเด้อมื้อนี้เด้อเออจงดูเราไปเจนะไปเจลำบากไม่เหมือนนะครับตัวเด้อนะไป